โครงงานขวดน้ำแสนวิเศษ ใช้กะละมังรดน้ำแล้วน้ำหกกระจาย สร้างบัวรดน้ำที่สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ ไม่หกกระจายได้หรือไม่
วิธีที่ใช้ในการหาคำตอบคือ การสำรวจ โดยครูถามประสบการณ์เดิมในการใช้อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้ เด็กๆได้เรียนรู้ส่วนประกอบ รูปร่าง ลักษณะของบัวรดน้ำ ได้บอกวิธีการใช้บัวรดน้ำ และสาธิตวิธีการใช้บัวรดน้ำ ครูใช้คำถามกระตุ้นเด็กๆว่า ถ้าเราไม่มีบัวรดน้ำ ไม่ใช้กะละมัง เราสามารถใช้อะไรทดแทนเพื่อไม่ให้น้ำหกกระจายระหว่างทาง และกระจายออกนอกกระถางระหว่างรดน้ำต้นไม้ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ถ้าเราใช้ขวดน้ำแทนบัวรดน้ำแล้วต้นไม้จะสดชื่นได้ เราควรเลือกขวดน้ำขนาดใดดี
ขนาดใหญ่
ทำไมถึงต้องเลือกขนาดใหญ่ล่ะคะ
มันเก็บน้ำได้เยอะ
เก็บน้ำได้เยอะ แล้วคิดว่าต้นไม้น่าจะเป็นยังไงด้วย อ่า ต้นไม้น่าจะสดชื่น จำได้ไหมปัญหาคืออะไรนะ ปัญหาของเรานักเรียนใช้กระมังใช้ถังรดน้ำแล้วเป็นยังไงนะ น้ำหกออกจากกระถางไม่โดนต้นไม้เลย หรือคิดร่วมกันว่าเราจะสร้างอะไรนะ
บัวรดน้ำ
สร้างจากอะไรคะ
ขวดน้ำ
อ่า นักเรียนบอกว่าจะสร้างจากขวดน้ำแล้วใครใส่สร้างขวดนี้แล้ว มาเบิ้ลจะเอาไปใช้งาน มาเบิ้ลจะไปใช้งานยังไงดี ลองเลยครับ คว่ำคว่ำแบบไหน อ่า คว่ำเฉยๆ แล้วปล่อยให้น้ำไหลหรือทำยังไงต่อคะ ทำไงคะ
บี
นักเรียนจะใช้วิธีการอะไรคะให้น้ำออกมา
บี
บีบเพื่อให้
น้ำออกมา
อ่า เพื่อให้น้ำกระจายออกมาคล้ายๆกับอะไรนะที่เราไปสังเกตส่วนประกอบของเขาแล้วคล้ายๆกับอะไรคะ
บัว
อ่า คล้ายๆกับบัวรดน้ำเริ่มเป็นยังไง อ่า ดินเป็นยังไงคะ อ่า ดินแห้งส่งไปดูสิ แห้งจริงหรือเปล่า ค่อยๆจับนะ ค่อยๆส่งนะ แล้วดูสีของดินด้วยนะว่าเปลี่ยนไปยังไงระหว่างระหว่างฝั่งที่คุณครูรดน้ำเข้าไปกับฝั่งที่ไม่โดนรดน้ำ ทีนี้เรามีเงื่อนไขเงื่อนไขก็คือบัวรดน้ำของนักเรียน ต้องรดน้ำได้โดย ไม่หกกระจายออกนอกกระถาง ให้คุณครูช่วยยังไงคะ
เด็กๆทดลองเจาะรู โดยเลือกใช้อุปกรณ์ของแหลมตามที่ได้ออกแบบไว้ โดยบางกลุ่มได้ให้คุณครูช่วยเหลือ เนื่องจากไม่มีด้ามจับและค่อนข้างอันตราย
ระมัดระวังด้วยนะโอ้ หนูเจาะกี่รูล่ะของหนูอ่ะ อ่าน้ำไหลช้าเพราะอะไรอะคะ
เจาะรูไม่ใหญ่เพียงพอ
อ่าบางกลุ่มบอกว่าเจาะรูไม่ใหญ่น้ำไหลช้าเพราะว่าอะไรคะ
เจาะรู ไม่เจาะรูไม่เล็ก
อ่าเพราะว่าไม่เจาะรูเยอะๆ เจ็ดแท่งนะ ดูแบบด้วยนะว่าหนูจะเจาะเพิ่มเท่าไหร่ หนูจะปักหมุดเพิ่มเจาะรูเพิ่มกี่รูนะ เจ็ดรูใช่ไหมคะอ่านั่นแหละเราถึงจะทำตามแผนไงคะ เจ็ด นี้จากคำถามนั้นเราก็เลยสร้าง บัว จากอะไรคะ จากขวดน้ำ อ่ะกลุ่มที่สี่น้ำถูกไหมคะ สร้างบัวรดน้ำมาสามารถรดน้ำได้ไหม อ่าสามารถรดน้ำได้
ใช้มือบีบบัวรดน้ำแล้วหนักเหนื่อยเพราะบีบขวดน้ำนาน ใช้เวลานานในการรดน้ำ เราสามารถสร้างบัวรดน้ำที่น้ำไหลเองได้โดยไม่ต้องบีบได้หรือไม่
แสดงว่าขวดน้ำเกลือตอนที่เขาวางขวดน้ำเกลือวางนอนข้างๆวางยังไงวางในลักษณะยังไงขวดน้ำเกลือมันอยู่ยังไงคะ มันอยู่แบบตั้งอยู่แบบไหนอยู่ด้วยอะไร อ๋ออยู่ด้วยที่ห้อย ขวดน้ำเกลือต้องมีคุณหมอมาคอยบีบบีบขวดให้มันไหลไหมคะไม่ไม่มีใช่ไหม
เติมน้ำแล้วต้องมีน้ำไหลออกมา น้ำที่ไหลออกมาต้องไม่หกกระจาย น้ำที่ไหลออกมาเองต้องลงกระถางด้วย
เสร็จแล้วก็เขียนชื่อเลยสมมติเขียนอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะใช้แล้ว
เนี่ยมันจะต้องไปข้างใน
ไปเอาเดี๋ยว
มันใหญ่ๆนะ เราต้องอะไรอย่างนี้
แล้วเราต้องเอามาทำข้างล่าง มุดได้ไหมนะคะ
ปิด
ลองแล้วลองเดินไปดูซิว่าน้ำจะหกเลอะเทอะไหม
อุ้ย เฮ้ย ตอนปิดทำไมมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ ตอนปิดตอนเปิดทำไมมันไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ ทำไมตอนเปิดเป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรที่หนูงง
งงใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวอธิบายความงงให้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องการไหลของน้ำว่า ที่น้ำหยุดไหลเป็นเพราะเด็กๆปิดฝาขวด ทำให้ไม่มีอากาศไหลเข้าไปในขวด แต่เมื่อเด็กๆเปิดฝาขวดน้ำก็ไหลอย่างต่อเนื่อง เพราะมีอากาศไหลเข้าไปในขวดจากด้านบน ดันน้ำให้ไหลลงสู่ด้านล่าง หรือจุดที่เด็กๆเจาะรูนั่นเอง
เราจะสร้างบัวรดน้ำให้มั่นคงแข็งแรงได้อย่างไร บัวรดน้ำอัตโนมัติเอียง และไม่แข็งแรง น้ำไหลออกจากขวดไม่หมด บัวรดน้ำอัตโนมัติ ต้องตั้งในกระถางได้ ต้องมั่นคงแข็งแรง บัวรดน้ำไม่ล้มตอนเติมน้ำ และน้ำไหลออกเองจนหมดขวด คะตัดไม้ให้หน่อยค่ะ ให้มันเท่ากันค่ะ
บัวรดน้ำอัตโนมัติของทุกกลุ่ม สามารถติดตั้งได้อย่างมั่นคงแข็งแรง ไม่ล้มตอนเติมน้ำ ไม่ต้องมีคนประคอง และน้ำก็สามารถไหลออกจากบัวรดน้ำได้เองจนหมดขวด
โครงงานขวดน้ำแสนวิเศษ โดยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามทับสอง
ครับ โรงเรียนอนุบาลท่าช้างเฉลิมพระเกียรติ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณค่ะ
โครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องขวดน้ำแสนวิเศษ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ สิบสอง สร้างหลักประกันให้มีแบบแผนการผลิต และการบริโภคที่ยั่งยืน เป้าหมายย่อย ลดการเกิดของเสียโดยให้มีการป้องกัน การลดปริมาณ การใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ ภายในปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งโครงงานขวดน้ำแสนวิเศษนี้ได้ลดปริมาณขยะ โดยการนำขวดน้ำกลับมาใช้ซ้ำ ในการสร้างบัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ในอาคารเรียนอนุบาล